บิด
เอียนวัดบ่
ใหญ่บ่ใหญ่พูดอ่ะ
เอ้ ย ดูมี ดูนี่ครับตีเด็ดขนาดครับโอ้ยดุน
โม่มันอันตรายเนาะ ที่สั่นเกาะ
สวัสดีครับพี่น้อง เอ้าคลิปนี้วิถีอีสานที่พามา หาอยู่หากิน มาหาเลาะแท่งเอียนครับ คลิปนี้ นี่ครับอุปกรณ์ ครับ เสียนยำเสียนแจก เสียนหินคือเอานี่นะครับ <laughs> ทางทีมงานเพิ่งก็ได้ลุยไปก่อนนะครับ พูด ได้เสือเสื้อฟ้าครับ เอาเดี๋ยวคลิปนี้จังไหน สิมานบ่มานก็ยังค่อยหลวงค่อยชมกันเบิ่งครับ กำลัง ย่องกันนะครับทั้งทีมงานเฮา
เฮ็ดแหนมอยู่ในถุง
ทาง
สันน่ะ
ลัดหน้าลัดหลังกันนะครับ ยองใหญ่เลย เอาเดี๋ยวจะมานบ่มาน ลุ้นกันเบิ่งครับ ถือแล้วครับทีมงานถือแล้วครับ ถือเอียนเนี่ยนะครับ ถือแล้วครับถือครับ ทีมงานมาถือเอียนเนี่ยนะครับ
ไปไปมึงไป
แสงกับแห้งโพ
ยังบ่
โอ้
ไปเส้นไป
เสียนแจกกับเสียนยำเฮ็ดอะ
ไปเส้นไป
เอ้ย สวยสวยสวย
ว่าตัวมันห้องโอกมา มันห้องโอก
ฮะ
โอ้ถือสองโอ้
เดี๋ยว
ถือเสรีย
โยนคุณเลย
มันสิบ่หกบ่
โยนไปโยนไป
เสียไปยิงถือเอา
โอ้ย แล้วก็เรียนลงน้ำ
เอี่ยมยังอยู่เอี่ยมนี่
ว้าย จอดนะครับเอาพี่น้องถืออีกแล้วครับ ตัวที่สองครับ เอาเล็กเล็กเล็ก
โอ้ยบ่วงนู้นเว้ยรู้ไหม
โอ้ยลงไปท้ายที่นุ่มพี่น้องมึงเลยครับ เอาปฏิโยนขึ้นมาอีกดอก
บ่ใหญ่ไปไหนดอก ต่อหำเอี่ยม
บ่ใหญ่อีกอะ
น้อยกระเทียงถือค้างเลยเป็นตัวใหญ่
พุ่นเลยพุ่นเลย ไปเลยไปเลย ทำเสียนเป็น กำลังยังครับพี่น้อง เอาพามาเบิ่งเอียนตัวนี้ก่อน โอ้ ตัวนี้ ใส่ว่าใหญ่มาได้ครับ เอามานี่ครับพี่น้อง เอาไปลุ้นกันต่อเลยครับ
นั่นน่ะ
ใช่ก็ยังเอานั่งจองไว้
เอาน้ำ
เดือดแดงมาเดือดแดงจริงๆเลย
อุ้ย
บางทีเดือดแดงจริงๆเลย
แจ้งถือเลยครับมันขาดครับมึงหัน
ไอ้ยังมันขาดมัน
โอ้แม่นมึงหันมึงเที่ยงมันอยู่ต่ำกว่าโอ้โห
กังปัดปัด โอ้มันถือแล้วมัน กูยังมามันขาดแล้วมันดันโลกเห็นบอกกูยังว่าเด็กมันคือดันโลก
มันดึงดิกลง ดึงดิกลงไปยังวะ
นี่มันถือกเอียนมันหามันหันหน่อยสิเนี่ยเนาะ
เออเพราะว่าเด็กแท่งมันก็งอลงมานะเฉียงลงมาดิ
นี่มันแห้งเนาะ
ยันกับ รวมเป็นน้ำหูมันดิ แต่เราศึกษามาแต่ไต้หวันหุ่นว่า
<laughs>
ดิให้มันยั่งให้มันยั่ง
ยับยับ อยู่นิ่งอยู่นิ่งยับ โอ้ยยับดิเร็ว
อยู่วะ อยู่วะ
ไม่เด้งแค่ตะเด้งอยู่หันโอ้ย
วัดไปยิงปลาดู
ไหนมาแล้วไหนมาแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาดิเอาไหนมาเนี่ย
เด็กขัดเด็กขัด
นี่ให้อะไร
ก็ยังว่ามันถือก็ยังว่ามันถือ
เออเว้ย
มันบ่แม่นแบบนั้นพุดเอานี่มันไหลเข้าไปเร็วๆพุด
โอ้ย
เนี่ย
เอาพุดนี่แน่
พุดยังอีก
พุดนี่นี่
โอ้ยนี่พวก
เร็วเวลา
เอออย่าเฮ็ดเด่นอย่าเฮ็ดเด่น
กูก็เบิ่งแน่บักฮามึงบาดบักใหญ่นี่
มันสิบ่ได้เด้
มันไหลเข้าไปตอนมึงเที่ยงมันคนละหมอง มึงเที่ยงลงเดิมกว่าอัน โอ้ยเอ็ม
ไปเร็วไปเร็ว
ไปดีเอ็ม
เนาะ
ผ้าหูไปแล้วเร็วๆนี่
เอาเด็กเด็กเดี๋ยวเอาเด็กคัดไปนี่
โอ้ยเอ็มพูด
เด็กเด็กเด็ก เอามือออก
คือจับเด็กไทย
เด็กใส่นี่
เด็กขัดอยู่ไสอยู่นี่
จับเด็กไทย
พอว่าจับเด็กใส่
เดี๋ยวขัดจะได้ไปเดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยว
ไปแล้ว
เออ
โอ้ยอีกล่ะ
เอียนไงนี่
ใหญ่บ่ บ่ใหญ่ปานใด
จำหำบ่
จำ
โอ้ย
เที่ยงเลยจะหางมันเนาะ
ตายแล้วบ่เห็นแล้วว่ะ
นั่นน่ะนี่ นี่ เดี๋ยวรู้มันดัน
เห็นอยู่
เห็นแต่ปลายหางน้อยเดียว
เดี๋ยวคาดไว้ แสดงว่าเขาไปสุดแล้ว
<laughs> ไอ้รุ่นกักรุ่นแน่ครับพี่น้องโอ้ยยันตัวนี้ เอาเบิ่ง
ไปเลยเอ็ม
ไปอีกแล้วว่าจะ
ไปอีกแล้ว
อยู่แล้ว
หัวมันหันอยู่ไปเรื่องมั้ง
บ่อยู่แถวนี้ล่ะเพราะว่าแท่มันไหลออกมาอยู่
มันเป็นดินหยด
ระวังมือเด้อ หนึ่งจกคนหนึ่งแข้งแข้งถือแขน ยัน เฮ็ดอย่างเต็มที่
เอาเลยเอ็มเลย
ไม้หางมันอยู่นี่
กำหางอยู่
กัดจีล่ะ
คือว่าเด็กขัดโดด
ขัดเดียว
โอ้ ขัดแล้วได้แล้ว
เอาโยนไปเลย
โอ้เห็ดที่เป็นตัวใหญ่หางเอ้ย
ตัวมันใหญ่วะขาดเลยนี่
โอ้เด็กเสียบเด็กเสียบ เสียบเขายิก ด่างหนาวนี่เด้อด่างซะก่อน ด่างซะก่อน เอ้ยพุ่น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 ทั้งพุ่น
ทำกับว่าทำ
เอ อเอาจนไหนครับพี่น้องตัวนี้โอ้ย หลุ่นจนเมื่อย
เด็กจะเด็กมันขี่หูดาก เด็กเอียงขี่โอ้
โอ้ยถือกดหัวถือได้ย่ามไรถือโตจนสิขาด
พูดอ่ะโอ้ สุดยอดครับพี่น้องตัวนี้
อะไรเงี้ยพวกเด็ก เอาบอลถือไปทางคนนั้นเลย
โยนโยนโอ้ยโอเคโอเค
นี่ตัวใหญ่อยู่เลยยำ
เอียง
ตัวใหญ่ตัวนี้
เอามาเบิกยันกัน ครับพี่น้อง เอา มาอีกแล้วแล้วไปรุนกันต่อครับ มาอีกแล้วครับพี่น้อง
เปียงกัด
อยู่ในน้ำพุ่นบ่รอบนี้
เออ
โอ้
พอให้แมน
แม่น
อย่าไปตัวกันได้
มันเป็นหินเลยนี่ แม่นอยู่บ่
อุ้ย
อย่ายิ้มติล่ะ
แม่นอยู่มุน
เอาแม่นห่วย
ยังอยู่อยู่บ่
อยู่พี่ล่ะ
มันเป็นหินไหน
เออมันหนาเทิงเป็นหินแต่มันลม
เดี๋ยวตัวกูเลย <laughs> เยี่ยมอีกแล้ว
ตัว
เยี่ยมอีกแล้วกูเมื่อย มือกับว่าเคียงเดียนกันเนี่ยอยู่นี่นี่
ที่เขาตำแกงดูบ่
อู้น้ำ
บ่แล้ว มื้อนั้นอยากนอนลูกสีเขาเอามือเงี้ยใส่สายผ่านลุงสี โอ้ ถอดทีมซะ
ลงบ่ลงวะ
เออ
เด็ก
หมูแดง
เด็กแข่ง
หมูแดงอะไร
เอาขวด
หมูแดง
เด็กเอ้ยฮัลโหล
อะไรเนี่ย
จะมาหึงเหรอเนาะ
อย่าบังหันด้วย
จะน้อยก็ยิ้มใส่กันอีก เฮ้ เอาวะ
เกาอันมือขวดนั่น
แมนอยู่
บ่
กูวายเนี่ย
ตามตะกูตัว
ตัว
ก็กันอยู่เรื่อยในทีมงานนี่
โอ้
มันดื่มวิชาใส่ตะหนู
บ่ ช่วงนี้ไปหาแต่หนู
มื้อนี้17ตัวบ่หลายดอก
เอ้ยหาหนูกับมันกับเจียนเดียว
นี่ยังไงบ่
ใหญ่อยู่
นี่มื้อหน้าจะได้ไปถ่ายคลิปกับ
แต่บ่ทอของกูปานใด
เซียนแอมอยู่ เป็นหลานหมูกับเซียนแอมอยู่ดอกจักมื้อ
มื้อเสียนแอมพาไปกินข้าวโคก
ไอ้เซียนแอมใส่หนูกับหมานแทงเอียนกับหมานครับพี่น้อง
บ้านเห็นอยู่ แถวซามันเห็น
ถือหัวพอดีกำลังสิไหลลงไปลุม
มันไหลลงมาน่ะ
เอามาเอาขึ้นมา บ่ทันเอาขึ้นบ่เดี๋ยวนี้
ซ้ำแห้งก่อนเปีย
ฮะ
มันจะขึ้นมาได้มันแคบ
โอ้ย
โอ้
กูเริ่มมือซ่าแล้วเด้อกูจะบอกไม่ให้
เซียนแอมเริ่มมือกาแฟแล้วครับ โอ้ย
ถอดเอาเลยเดียม ถอดเอาเบิ่ง
เฮ้ยรุ่นเลยนี่
โดด
รู้ดอกกูขาดแล้ว
มึงกำแล้วมึงกำแล้ว โอ้ยวนส่วน
ขัดแล้วมันสิไปใจเย็น
มันขัดกระซังมันไป
มันบ่ไป
โอ้ขัดกลางตัวมันนี่
ดึงโดด มึงดึงโดดอะไร
มึงเสียกูดิล่ะ
บ่ กูบ่ไว้ใจเลยอันนี้อยู่ในน้ำนี่
<laughs>
ภาษาก็สิว่าปล่อยเย็นลงตมห่าง
โอ
อันนั้นแน้
ยตัวทอ่เดี๋ยวสี่นี่กูว่ามันไงดึงออก
ดึงหรือบ่ คุณนะนี่สี่ห้างจะได้ดึงขึ้นมาดึงหยากเนี่ย
เดี๋ยวสี่ดี
ในวันนิ้วสี่สร้างเลย
เอา เอาพี่น้องรุ่น
หนึ่ง
ครับรุ่น
สอง
โอ
สาม้
ขนาดขัดขึ้นมา
เฮ้
ยังว่าย่อมออก
โอ้ย
โอ
จากหู
ปากมึงเอ้ย้กูว่ามันใหญ่
ยเอาใครอยู่
หัวใหญ่ปานไหน มีแต่รุ่นนี้ละพอต้มแซ่บ
เอาครับ นี่สุดยอดครับ
สุดยอดนี่ก็เกิดบางวันเลย
ครับผม เรียบร้อยว้าสวยงามทีเดียวครับผมพี่น้องเอาไปลุ้นกันต่ออีกครับ มันหวานแล้วครับงานนี้
นี่นะ
ทีมงานเฮ็ดแล้วครับพี่น้อง ทีมงานเฮ็ดแล้ว
เดือนไงนี่มันใจแห้ง
ทีมงานมามั่นใจแห้งวันเสียจักปะ
โอ้ยเนี่ยเห็น
เออมัน
ขุดบ่ได้เจ็บ
แม่นอยู่อ่ะ แม่นอยู่อ่ะ
คืออยู่
อุ้ยแต่ว่ามันไปเลยนี่
นี่ น้ำ กด หมอวัดคนไหน
แม่นอยู่นี่
เอาเถือกด้วยกูเถือกอยู่
ถืออยู่อ่ะ
เถือก
เดี๋ยวมาแม่นเหงาไปพุ่น
แอมจับเบิ่งเด็กเบิ่งหมุนเทิงนี่น้ำหมายเบิ่ง
โอ้นี่เดี๋ยวหัวมันอยู่กับหินมึงเอาจับเด็กตัวนี้ไว้นะ
ใส่
โอ้นี่ใหญ่ๆนี่นี่
เบิ่งเนี่ยเบิ่งความรู้สึกเนี่ย เบิ่งความรู้สึกเนี่ย
โอ้ย
นี่เดี๋ยวนี่หัวมัน
พอดู
โอ้ยมันโผกมากพี่ไม่คัก
ใหม่ยังได้เราพอแล้วแทงเถือก
ตัวใหญ่หนึ่ง
หัวมันโหบ่
อู้ใหญ่แห้ง
บ่ มันหายใจ
ใหญ่ไร
มันหายใจ
เดี๋ยวกูเที่ยง
ปล่อย กูดึงอยู่นี่ปล่อยโดด
เอานี่ไปขาดซะมัน
หาเขาแอมแปลนะ
เอานี่ไปขาดซะนี่บ่นี่เห็นหัวอยู่นั่นนะ
แห้งลงเบิดแห้งเกิดเลย
ขาดเลย
ปล่อยโดด
เดี๋ยวเอามือออกเจ้าก่อน
ที่เสียบมือ
แม่งเอ้ย
กัดมือบ่
เออ
เปลี่ยนกัดมือพี่น้องเลย
อ้าวอุ้ยฝีมือครับล้วนๆสวัสดี
สอดเอาบ่
อุ้ย กูว่า
ไอ้ยินเถื่อ
ปล่อยปล่อย
ไปบ่ เด็กจนบิด
เอียนมัดบ่
ใหญ่บ่ใหญ่พูดอ่ะ
เอ้ ย ดูมี ดูนี่ครับตีเด็ดขนาดครับโอ้ยดุน เอ้ยดุนใหญ่ดุนใหญ่
เอาเร็วๆกูสั่น
พุ่นพุ่นทั้งหลังพุ่น
พุ่นเอาไป
ทั้งหลังทั้งหลัง
เจ้าเอาเด้อครับเอา
เอ้ยดุนใหญ่ดุนใหญ่ดุนใหญ่ครับใส่ใหญ่ครับใส่ใหญ่
เอ้ยเอ้ยถุงใส่
ไปครับไปครับ
ก็แท่งเสือขวานพอดีเว้ย
ไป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 
เอ้ย มันหายใจมันวัก้
โอ ย
โอ้ไงเกือบตับแขน
ใหญ่แห้งใหญ่แห้งครับพี่น้องตัวนี้โอ้ ยอดครับสุดยอด
ถุงก็บ่ได้เอามาใส่โอ้ยถุง
เอาใส่ถุงเก่าเขานี่ละบ่มีหยังดอก
ไปเดียว โอ้
อุ้ย สักโตนี่ม่วนนี่ถุงยังบ่ใหญ่เท่าตัวนี้ ตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่
วันนี้ถุง3โตจังอีซ้ำตัวนี้ขึ้น
สามตัวสี่ก็ตัวหน่อย เอาบักหานี่ที่ใหญ่แห้งครับ เอ้ยเอา แจ๋วที่สุดในโลกครับ
แล้วที่สุดในโลกครับนี่
ทีมงาน
บอกครับ
สองคนแท่ง มันขนาดครับ
ที่มีอีกอะ
เอา
พอแสบพอนัว
สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวขอลาครับพี่น้อง ก็ถือว่ามันนี่ดอกมื้อนี้ ได้จักตัวห้าตัว
ที่เขาสั่งซื้อเขาเว้ยโล170นี่ที่ไซเขาขายโล200
ห่วย มาหาแท่งเองตัวยังสิแสบ
เด้อ
ไปก่อนนะครับ
พ่วมดีขาย
สวัสดีครับ
ขายมาในพันนี่
ว่างปากแหง
จักอยู่ <laughs> ค่อยหนาว
<laughs>